อ๋อก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนูไปนอกกันมากแล้วปาชนะมุสเองครับวันนี้ผมจะมา สอนทำมังกรพ่นไฟนั่นเองเนี่ยลูกเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นครับให้เราทำเป็นรูปมังกรก่อนนะที่เราอยากทำแต่ผมจะทำแบบนี้เนาะนี่ นี่นั่น ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาประมาณนี้แล้วก็ปุ๊บ โอเคตรงนั้น ถ้าใครมองไม่ชัดก็ขออภัยด้วยครับเพราะผมนะใส่ texture pack 3D นั่นเอง เราจะรู้จักกันนะแจ๊ค โอเค สร้างเป็นตัวของมังกรก่อนนะครับ โอเค ใหญ่พอไหมเนี่ย ใหญ่พออยู่นะ แล้วก็ให้คุณทำแบบนี้ไปเลย เว้นไว้ตรงนี้อีกช่องครับ แล้วแต่งหน้าตาของ มังกรไปเลยนี่ผมแต่งแบบนี้นี่ แล้วก็เป็นปาก พ่นไฟเนาะ นี่อย่างเท่ โอเค แล้วพอเอานี้ออก ก็หนึ่งนะให้เราใส่นี้ไปครับ นี่เปิดออกฮะ ให้คุณนับใส่ละ แล้วคุณเอานี้ถ้าเอาเป็นไม้เด็ดขาดฮะนะฮะ จะเอาเชือกเป็นหินเท่านั้นเนาะ ประมาณแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บ มันก็จะอุดตันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม มันจะไม่ไหม้นะนี้มันจะไม่ไหม้เด็ดขาดเลย พ่นเป็นไฟนั่นเองฮะ เราให้ทำให้คุณนับแบบนี้เลย ยังไง แบบนี้ ให้คุณนับวางเลยครับสองด้าน โอเค ประมาณนี้เนาะ อ้าวไอ้ชิบหายทำไงวะ เฮ้ย ทำยังไงอ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วคุณนะ แบบไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้มั้ง อ๋อทำแบบ แต่คุณนับสร้างเป็นหางออกมา และคุณ ถ้าคุณทำแบบนี้นะ นี่เป็นหางนะฮะ พอคุณใส่สลิปไปเลย ปิ้งปิดอยู่นะ ก็แค่นี้ครับเสร็จแล้วโอเค แล้วคุณก็ใส่ธนูไปครับ ไหนว่าธนู นี่ไง เคลียร์ออกเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกเคลียร์ออก โอเคธนูไปใส่ไปนี้เลย ใส่ โอเค1 2 3ป้วงป้วงมาเป็นไฟครับบอกเลยป้วงป้วงนี่ครับเห็นไหมครับมาเป็นไฟเลยครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โห ลอย เดี๋ยวผมต้องปิดก่อนเดี๋ยว พ่นเยอะเกิน แต่เกียร์ ร้อนปากเลย มีไฟ ธนูติดไฟด้วยนะประเด็น ถ้าผมบอกเลยธนูติดไฟด้วยประเด็นนะ น่าจะยิงมาแถวนี้ครับเดี๋ยวผมจะวาง เอา ตัวแรกวิทไม่เอาวิทมันมียาป้องกัน อันนั้นผมขอทำซิมนิ่งกันเอาเป็นแบบซอมบี้ กันเนาะ มา ครับ time set นิ่ง ปิ้ง เฮ้ย โอ้ยช่างมันเถอะนะ ก็เดี๋ยวหาก่อนอันไหนมันมาเนี่ยซอมบี้ฮะ นี่มันแมว แล้วซอมบี้ฮะโอเคนี่ครับให้คุณ อ๋อแล้วผมจะวางไว้อยู่ตรงนี้ปุ๊บ มันเป็นไหนไอ้สอง ยิง โอ้โหโหโดนไหมน่ะโดนสักทีไหมน่ะโอ้โหโดนครับโอ้โดนแล้ว โอ้โหโอ้โหมังกรนะมังกร จังหวะนี้มังกรนะโอ้โหยิงไปแล้วมังกรนะ แล้วก็ ไปโดนแซ่ เฮ้ยโดนยิง ไอ้โอ้โห มีหลายตัวปุ้งป้วงป้วง มังกรถล่มไอ้ชิบหาย มังกรถล่มซอมบี้ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหธนูไฟเยอะเลย โอ้โหเนี่ยตานี่ลุกเป็นไฟแล้ว โอ้โหตาโอ้โหดูตามันครับเป็นไฟเลย โอ้โหแล้ว โอ้โหถึงกับตายครับบางตัว ถึงกับตายครับท่านผู้ชม โอ้โหบางตัวถึงกับตายผมบอกเลย เก็บมา เก็บมา นี่ ปุ้ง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 โอเคก็สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับนี้บ๊ายบายครับ เย้โอ้โหไหนไหนเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจากลาครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอเก็บธนูก่อน เก็บธนูให้เรียบก่อน เดี๋ยวขอเก็บให้เรียบร้อย ทีนี้ผมจะหลบใช่ไหม ผมจะหลบใช่ไหมก็ ผมนี่ถ้าแบบ ดูปากก็เป็นไฟเลย เอาถลายถลายถลายได้ไง อย่าถลายสิลูก แถวไม่ได้ไม่ได้ ปากนี่เป็นไฟเลยครับท่านผู้ชม ห้ามไว้นานนะ ห้ามไว้นานนะผมบอกไว้ก่อน เปิด โอเคหวังว่าจะไม่ไหม้นะเจ๊ เปิดก่อน ครับ game mode 0ปิ้ง ครับ game mode 0โอเค กดวิ่ง เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหผมโดนแล้ว โอ้โหโอ้โหทางไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไม่ไม่ แล้วโอ้โหตอนนี้ผมยังลงตัวสเต็ป ต้องเก็บธนูอีกนี่ไงยุ่งอะไรเนี่ย โอ้โหโดนผมด้วย เฮ้ยโอ้โหตายเลยโอ้โหเนี่ยหัวร้อนครับ ดูมังกรครับโอ้ พ่นลาวาออกมาเลยครับท่านผู้ชม ดูครับพ่นลาวาออกมาดูปากครับลุกเป็นไฟ ลุกเป็นไฟหัวเราะ เขาเรียกว่าโกรธแล้วนะ พ่นลาวาออกมาเลยฮะก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็บ๊ายบายครับก็อย่าลืม sub ไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่า ถ้า กด sub ไลค์จะได้ไม่ กดกระดิ่งช่องจะไม่ได้พลาดคลิปผมไปครับ โอเค บ๊ายบายครับ ฝาก มึงเข้าไปไปมึงเข้าไปข้างล่างไปมึงเข้าไปไปมึงเข้าไปไป บ๊ายบายครับ